ฮัลโหล สวัสดีครับ
Yeah
ชาวปลาคลัง
ชอบดูนักแดกหน้าคังคก
หยกธนลบ
Yeah Yeah อ่ะติ่งคังคกติ่งคังคก yeah ติ่งคังคกติ่งคังคกอ่ะติ่งคังคกติ่งคังคก yeah เหม็นติ่งไอ้หน้าคังคกว่า dirty bitch damn
จะทำจริงไม่ใช่พูดเพื่อหลอกขาย ไม่ใช่พรรคการเมืองที่ไม่มีความละอาย หลอกประชาชนเป็นคณะตลกร้าย ก็อยากฝากชื่อ
ไอ้หน้าคังคก
นี้เอาไว้
ติ่งคังคกผมอะเป็นติ่งคังคกพวกผมอะเป็นติ่งคังคกไอ้อ้วนยอดนักแดกอ๋อวันวันๆหิ้วมาแต่สักกับคก X-ray English Level 1 from ไอ้อ้วนยดนักแดก ผมก็คงไม่แปลกที่ผมโง่ภาษาอังกฤษ
ฮาซาบิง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 เป็นเด็กน่ารักไหมฮาซาบิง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 เป็นเด็กน่ารักมาก
ผมอะเป็นติ่งคังคกชอบดูแม่งเพราะว่าแม่งทูชกและแม่งก็ดูสกปรกโดนน้ำร้อนลวกชักกี้ชักงอแม่งเหมือนเด็กทารก
Jesus.
กิ่งเมจิกติ่งไอ้คังคกพวกลูกอีดอกจิก Reading show it don't see back him fanny frater pussy watch it this movie
ไอ้กอมันไม่อยู่ต่อเพราะว่ามันไม่อยากทนไอ้กอมันไม่อยากต่อเพราะว่ามันอยากออกมาขับรถไอ้กอมันไม่อยู่ต่อเพราะว่ามันไม่อยากทนไอ้กอมันไม่อยากต่อเพราะว่ามันอยากออกมาขับรถ
ระวังให้ดีกูเก็บเช็ดกระเช้าไม่เอาจะเก็บเช็คเม้นเฮียอะไรก็ระวังหน่อยที่เห็นบ่อยๆ ไม่ต้องคำว่าทำบุญบ่อยๆ ถ้าสันดานยังต่ำยังตม ถ้าเงียนจัดก็ลองเอาควยพ่อมึงไปอมเมียมึงไม่ให้เอาเหรอถึงมาเมนคุกคาม เอากับเมียมึงแย่เหรอเลยมาลุกลามโถยสัตว์ทำตัวไม่ต่างจากหมาเลียข้าวทุกชามทำตัวอย่างกับเกิดในซ่องเมนเฮียอะไรมีแต่เรื่องกาม
นี่คือเสียงของหยกธนลบ ที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เล่นๆแต่จะมาเพื่อพร้อมรบ นี่คือหยกธนลบ ยืนอยู่ที่นี่ไม่ได้เล่นๆแต่จะมาเพื่อสู้รบ